ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นแรกของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 16 เดือนพฤษภาคมครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดเตรียมที่จะส่งทางด้านเจ้าไม้ปฏิวัติ คำไหมครับกลับต้นสังกัดที่แท้จริงให้กับแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดครับก่อนที่จะรอการตัดสินใจว่าจะเป็นอย่างไรต่อในอนาคตแหละครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับหลังจบฤดูกาล 2022 ครับในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกครับล่าสุดจากการรายงานของเพจพี่วีบางประกงครับเกี่ยวกับภายในแคมป์ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดในเรื่องของทางด้านเจ้าไม้ปฏิวัติ คำไหมครับในด้านฟอร์มเก่งที่ยืมตัวมาจากสโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดแหละครับโดยจากการรายงานของทางด้านบิ๊กเป้ลุนริสุวาจาครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทีมนั้นครับต้องปล่อยตัวทางด้านเจ้าไม้ปฏิวัติ คำไหมออกจากทีมตามกฎการยืมตัวเพื่อที่จะกลับเริ่มทีมแบงค็อกยูไนเต็ดซึ่งก่อนหลังจากนั้นครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อก็ต้องรอดูการตัดสินใจของทางด้านแข้งเทพอีกครั้งว่าจะใช้งานนายทวารวัย 28 ปีนี้หรือไม่เลยครับและสำหรับทางด้านเจ้าไม้ปฏิวัติ คำไหมนั้นครับย้ายมาเฝ้าเสาแบบยืมตัวกับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2022 ก่อนจะได้รับโอกาสลงสนามไปทั้งหมด 17 นัดในทุกรายการครับและเก็บไปได้ถึง 8 คลีนชีทด้วยกันเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่ 2 ครับเราไปอัปเดตในที่ทางฝั่งของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยครับล่าสุดเตรียมที่จะปล่อยแนวรับทีมชาติอิรักครับออกจากทีมหลังคว้าดิดของหลังดีกรีทีมชาติเครีครับของสโมสรชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เข้ามาร่วมทัพแทนที่นั่นเองนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับเจ้าของแชมป์ฟุตบอลลีโวไทยลีกครับเตรียมที่จะปล่อยทางด้านเรบิน ซูลาก้ากองหลังดีกรีทีมชาติอิรักครับออกจากทีมหลังจบฤดูกาล 2022 นี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับกองหลังวัย 31 ปีครับย้ายมาอยู่กับทางด้านปราสาทสายฟ้าครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะมีส่วนสำคัญครับพาทีมคว้าที่บนแชมป์มาครองและทันทีครับเช่นเดียวกับทางด้านซีซั่นนี้ครับที่ยังพาทีมอยู่ในเส้นทางการลุ้นคว้า3แชมป์ได้ครั้งแต่จากการที่บุรีรัมย์ครับคว้าทางด้านคิมบินยองอดีตแนวรับของทางด้านสโมสรชุมบุงฮุนไดมอเตอร์เข้าร่วมทีมนั้นครับในฐานะโควต้าเอเชียก็ทำให้ทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับเตรียมที่จะถูกปล่อยออกจากทีมนั่นเองเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเรบิน ซูลาก้านั้นครับมีสถิติลงเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในฤดูกาล 2022 ไปแล้ว 34 นัดรวมทุกรายการครับโดยพาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยที่ 8 เป็นเชียบเลยครับขณะที่ฟุตบอลถ้วยอีก 2 รายการครับทั้งทางด้านช้างเอฟเอครับและลีโบครับก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเลยครับและส่วนทางด้านคิมบินยองนั้นครับในวัย 31 ปีครับที่บุรีรัมย์คว้ามาครับก็มีโปรไฟล์ที่ไม่ธรรมดาครับเมื่อเคยไปฝึกฟุตบอลที่ประเทศเยอรมันครับกับสโมสรฮัมบุกในรุ่นเดียวกับทางด้านซองฮึงมินเคยค้าแข้งในต่างแดนกับทางด้านซานโตสุในจีลีกญี่ปุ่นและก็ยังเคยคว้าแชมป์เคลีก 3 สมัยติดต่อกันรวมกับสโมสรอย่างทางด้านชุมบุกฮุนไดมอเตอร์รวมถึงยังเคยเป็นรุ่นพี่คนสนิทของทางด้านเจ้าพีศศลักษณ์ไหประโคนครับเบ็กซ้ายของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในช่วงที่ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านชุนบุกในฤดูกาล 2021 นั่นเองนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่3ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านกองกลางชาวสเปนของทางด้านสวาทแคทกันหน่อยครับอย่างทางด้านไทรอนล่าสุดครับได้ออกมาโพสต์ขอขอบคุณสวาทแคทและสอที่จะลาทีมหลังปิดซีซั่นนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านไทรอนน์ กุสตาโวนั้นครับกองกลางวัย32 ปีครับของทางด้านนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับสอดที่แยกทางกับทีมหลังใกล้ที่จะสิ้นสุดสัญญาในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้แหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับทางด้านไทรอนครับได้ออกมาโพสต์ข้อความเลยครับว่าผมต้องการขอขอบคุณนครราชสีมา เอฟซี ที่นี่ครับทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านขอขอบคุณทุกคำสั่งสอนครับสตาฟโค้ชเจ้าหน้าที่ผู้ร่วมทีมแฟนบอลทุกคนครับอย่างไม่ต้องสงสัยครับที่นี่จะเป็นทีมที่พิเศษสำหรับผมมากๆเลยครับและสำหรับทางด้านไทรอนน์ กุสตาโวนั้นครับย้ายเข้ามาร่วมทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับตั้งแต่ช่วงก่อนเปิดฤดูกาลที่ผ่านมาครับลงสนามช่วยทีมไปทั้งหมด 27 นัดรวมทุกรายการทำไปได้ 7 ประตูแต่ก็ไม่สามารถช่วยทางด้านนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี ครับอยู่รอดในไทยลีกต่อไปได้ครับก็ต้องตกชั้นลงไปเล่นในศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้าเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเช้าวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่การที่จัดทีมยอดเยี่ยมกันหน่อยครับเวลาสุดทางด้านไทยลีกครับได้ออกมาเปิดเผยทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคมครับ 2022 ของศึกบอลลีโวไทยลีกครับ matchday ที่ 29 จนถึง matchday ที่ 30 ด้วยกันเลยครับโดยจบลงไปแล้วครับกับการแข่งขันในเดือนพฤษภาคมครับซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายครับและได้ปิดฤดูกาลลงเป็นเรียบร้อยครับสำหรับศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับโดยล่าสุดทางด้านไทยลีกครับก็ได้ออกมาเปิดเผย11ผู้เล่นที่โชว์ผลงานโดดเด่นจนได้รับคัดเลือกให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤษภาคมนี้แหละครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับโดยทีมยอดเยี่ยมในเดือนนี้ครับมีผู้เล่นจากหลากหลายสโมสรครับติดเข้ามาครับซึ่งแข่งจากเมืองทองยูไนเต็ดลำพูนวอริเออร์โปลิศเทโร เอฟซีและขอนแก่นยูไนเต็ดครับติดเข้ามามากถึงที่สุดทีมละ2คนและสำหรับรายชื่อทั้ง11คนครับในแผนระบบ 3-4-3 ครับประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับก็คือทางด้านสุชินเยนอารมณ์ครับจากทางด้านลำปาง FC กองกลางครับมีทางด้านไฮเซคฮอนนี่ครับจากทางด้านโปลิศเทโร เอฟซีวิรุรินครับจากทางด้านลำพูนวอริเออร์จูชัวคอมแมนครับจากทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดกองกลางครับนำบริทางด้านวิลเลียมพอกครับจากทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดอารุงกรครับจรณทองครับจากขอนแก่นยูไนเต็ดโกลันโคสิตครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทางด้านชานุกูลการินครับจากทางด้านโปลิศเทโร FC เลยครับในขณะที่กองหน้า3คนครับก็คือทางด้านเจ้ามุ้ยธีรสิงห์แดงดาครับจากทางด้าน BG ปทุมลูก้าบอสเจสครับจากทางด้านลำพูนวอริเออร์และทางด้านวิลเลียนโมตาครับจากทางด้านแบงค็อกยูไนเต็ดเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ